เจอเชื้อมะเร็งในอุจจาระแปลว่าอะไร หมอขอตอบกลับความเห็นนี้นะคะ ปัจจุบันการตรวจอุจจาระหลักๆ เราก็จะตรวจได้ก็คือ 1 ดูไข่พยาธิได้นะคะ 2. ตรวจดูว่ามีเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ในอุจจาระหรือเปล่า 3. การตรวจดูเม็ดเลือดแดงของมนุษย์ในอุจจาระนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เราจะจับเม็ดเลือดแดงที่ออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นแผลลำไส้อักเสบที่สีดวงที่มันมีเลือดออกมา พวกนี้ก็จะเจอว่าตรวจเลือดแดงในอุจจาระแล้วเป็นผลบวก เพราะฉะนั้นมันมีสาเหตุเยอะแยะที่ทำให้เป็นผลบวกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือถ้าเจอผลบวก เราจะต้องไปทำการส่องกล้องดูว่าผลบวกนั้นเป็นผลบวกมาจากอะไร ไม่จำเป็นต้องมาเป็นมะเร็งเสมอไปนะคะ สิ่งที่ 4 ก็คือการตรวจดูว่ามียีนที่ก่อมะเร็งไหมนะคะ หรือเรียกว่าสตู DNA ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยราคาอาจจะใกล้เคียงกับการส่องกล้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส่องกล้องอาจจะคุ้มกว่านะคะ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยนิยมตรวจมากนะคะ เพราะฉะนั้นหมอไม่แน่ใจว่านี้เป็นตรวจอะไร แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรวจสุขภาพ จะตรวจแค่ดูเม็ดเลือดแดงในอุจจาระนะคะ หมอก็แนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมด้วยการส่องกล้องนั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีการตรวจเพาะเชื้อในอุจจาระ หรือเอาอุจจาระไปตรวจดูสารพันธุกรรมนะคะ เพื่อหาสาเหตุของการติดเชื้อได้ด้วยนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ